เหมือนอันนี้เลย อันนี้เป็นปลาหมึก เจ็บละ หออุ้มหลุมหออุ้มหลุมเอ้ยไป
เออพอละอายเขา
แทน
ดูเป็นตัวของตัวเองสุดๆอะ มาร์คผิดตรงไหน
ตอบ มาไปเปลี่ยนชุด
ไม่ มาร์คเป็นของตัวเอง มาผิดตรงไหน
ว่า
เป็นปูนแล้วกัน
ใจระดับเซลล์เลยนะคะ เพราะว่า เราเรียนอาทิตย์นี้ใช่ไหมเราก็อาทิตย์หน้าเป็นยังไงนักเรียนอาทิตย์หน้าเราได้เรียนอีกหนึ่งอาทิตย์เนาะแล้วก็เราจะได้พลังงานจากไหนคะนักเรียนพลังงาน จากการกิน
ต่อไปเรากำลังจะไปเรียน ชีวะ ชีวะต่อชีวะไปเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ต้องเดินไปอาคาร3ที่ไกลโพ้นมากๆนะคะ จากอาคาร7อย่างแล้วหาคารยัง <laughs> ก็เราดูว่าชีวะอีกตัวหนึ่งคือเรียนอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกตัวเรียนอะไรนะคะ Welcome to ตึก3เพื่อนไม่ไหวแล้วค่ะ เพื่อนจะปล่อยพลังแล้วค่ะ นี่เหรอเทอมนี้เราจะเรียนวิวัฒนาการกันนะคะ
เย้ พัฒนาการถอยหลังกลับ เย้อุ๊ยเหมือน ที่เขาไปทำว่าที่เป็นแบบแป้งใส่ปลาหมึกแล้วก็ไปนาบกระทะแล้วก็ทำให้เป็นแบน
กูเห็นกูอยากกิน
แล้วมันจะเป็นแผ่น
ฮะ
เหมือนอันนี้เลยอันนี้เป็นปลาหมึกไงแล้วตัวเนี้ยสีเหลืองๆก็เป็นแป้ง
เดี๋ยวก่อน
เขาก็จะเอาปลาหมึกวางแล้วก็แป้งราดแล้วเขาจะเอากระทะข้างบนนี้ แล้วมันก็จะแบน พอมันสุกปุ๊บมันก็จะเป็นแผ่นแบนๆกรอบ
ก็คือต้องกลับไปหาเลยว่าแป้งกับปลาหมึกแบนๆมันคืออะไร มันคืออะไร แล้วเราก็ไปรู้ว่ามันคือเซมเบ้เซมเบ้ใช่ทุกคน แล้วมันเหมือนกับที่เพื่อนเราบอกไหม ทุกคนว่าไง เคยกินปะ
ๆไม่เคย
อยากกินปะ
แต่ว่าอยากได้อยากได้
แล้วเราก็เดจาวูกลับมาที่เดิม อีกแล้ว อีกแล้วนะคะทุกคน ตอนเย็น ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่ตึก2
อ่อนแอมากอะ
อ่อนแอมากเดินไปเลย ชิวๆชิวๆ
ไปตึกอะอ่อนแอ
เอาเหรอ เอาไปรู้ว่าพวกมึง คาบสาระของวันนี้ กับวิชา ฟิสิกส์ วันนี้ก็คือน้อยนะแต่เยอะแต่เยอะ
แต่หนักมากแต่ละวิชา
น้อยแต่เยอะงง
น้อยแต่มาก
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ ของจริง
เออ ใช่
เทอมนี้นะคะ เราเรียนกับครูอีกคนนึงซึ่งเป็นครูคนใหม่ <laughs> ไม่เอาไม่บอกแล้วกัน <laughs> ให้เป็น ครูคนใหม่เราก็จะไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ใน MV ใน MV ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ต้องแบบเผลอๆหน่อย
ขอเพลงด้วย
เรา หัดขี่จักรยานเราขี่ครั้งเดียวเราไม่เป็นนะครับ เนาะเราต้องขี่แล้วขี่อีกขี่แล้วขี่
เรียนเสร็จแล้วก็คือวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ
ครึ่งวัน
ใช่ไหมครึ่งวัน
ไม่มันเป็นเทอมเปิดเทอมแรก
เปิดเทอมวันแรกก็ชิลๆไปก่อน
ใหม่ๆแนะนำตัว
เฮ้ยทำไมหน้ามากูเต๋ออะ
<laughs>
มึงทำไมหน้ามากูเอ้ย
ไม่ใช่แล้วอย่าไปอยู่กลางแดด
มึงแปลกๆ
<laughs> เราเอาขึ้นสูงกว่านี้ ไม่เตอพอมอ
เต๋ อ มันเต๋
<laughs> เดี๋ยวมันก็ยาว <laughs> เดี๋ยว
อ เพิ่งเห็นด้วย มันคือเพิ่งเห็น เอาดี
ตอนตัดไม่เอาเลยอะไร
แล้วมันเต๋อขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่มันไม่มากขนาดนั้นน่ารัก ไอ้อย่างนี้นี่เรียกเต๋อคนเนี้ย
มึงบนคิวก็เรียกเต๋อแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มันไม่ขนาดนั้นหรอก
คิดไม่ออกค่ะ อุ้ย PRAEPASTA อิตาเลียนพิซซ่า
สวัสดีฝากช่องด้วยนะคะ ช่องชื่อว่าใบไผ่สกุชี่กดติดตามได้ข้างล่าง
ใช่เลยค่ะ
เย
เดี๋ยวให้แปะไว้นะคะ
้ โอเคค่ะ
ตัวดิ้ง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 
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ดูถ้าถ่ายด้วยกันสามคน
อันนี้คือถ้าถ่ายอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวมาเนี่ยเอามาเนี่ย
คือมันก็ตัวแค่นี้เนาะ
อันนี้คือถ้าเราถือนะคะ เราก็จะเห็นแค่หัวนะคะ แต่ถ้าอันนี้คนนี้ถือก็จะเห็นแค่คอเรานะคะ
บูลลี่อ่ะแกบูบี้เรา กินซุกี้อร่อยไหม
เฮ้ย กูว่ามันแบบ มันไม่ซอสมันอะแบบน้ำจิ้มอะ
ต้องปรุงเพิ่มนะ
หรอ
เวลาว่างเพื่อนเขาทำอะไรนะคะ แฟนคลับ เขาเรียกอะไรอ่ะละครคุณธรรม
พอเถอะไปเรื่อยๆมันเถอะไปเรื่อย
อีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ กำลังจะลงไปนอน ไม่กูก็เลย แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่กำลังจะลงไปนอน
เอาจริงป่ะกูกับแพร
เดาดิ
ทำผีเสื้อเกือบตายอ่ะ มึงไปซื้อกันมาตอนไหนอ่ะ
อาใจเย็น มันมืดอ่ะ หนึ่งสอง
ใครก็ได้ถ่าย
ก็จบไปแล้วกับ1วันเปิดเทอมม.4 เทอม2ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ วันนี้ก็แบบเป็นความว่าชิลๆ เรียนแบบชิลๆ แล้ววันเนี้ยคือตารางอ่ะมันน้อยด้วยแบบว่ามันเป็นวันพุธอะทุกวันพุธของเราอ่ะก็จะแบบเป็นแบบนี้ตลอดก็คือมันอ่ะจะเรียน นิดเดียวเรียนแค่ภาคเช้าแล้วตอนภาคบ่ายก็จะเป็นแบบชุมนุมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะว่างยาวแล้วคือแบบเปิดวันพุธแล้วก็บวกกับตอนเนี้ยเป็นช่วงกีฬาสีอีกก็คือชุมนุมก็เลยไม่มีแล้วก็เลยกลายแบบว่างไปเลยแล้วก็แบบ เป็นเกี่ยวกับกีฬาสีไปเลยก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งกดไว้แล้วก็เผื่อติดตามเผื่อเราลงคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดนะ subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ กดยัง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 กดใจด้วย แชร์ไปให้เพื่อนๆพี่น้องให้คอยไปด้วยกันนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย